Android Auto Thailand สวัสดีค่ะ วันนี้มารีวิวจอ Android ตรงรุ่นกับรถ MG3 ปี 2016 นะคะ ตัวนี้จะใช้เป็นจอขนาด 9 นิ้วค่ะ ลูกค้าเลือกติดตั้งเป็นตัวรุ่น RAM 6 ROM 64 นะคะ เราสามารถกดเข้ามาดูสเปคจอได้นะคะตรงนี้ RAM 6 ROM 64 นะคะ Android เวอร์ชัน11 ค่ะ เราสามารถเข้าแอปวิทยุเดิมได้นะคะ เรากดผ่านจอได้เลย
หมายตั้ง 3-40 เลขหมาย
ค่ะสามารถกดล็อกคลื่นได้นะคะเพียงแค่กดค้างจะเป็นการล็อกคลื่นให้แล้วค่ะ
เราจะไปคาดหวังอะไรได้ครับ ท่านนายกรัฐมนตรีบอกว่า
กดกลับออกจากวิทยุนะคะ
จะดำเนินการ
YouTube ค่ะ ตัวนี้ลูกค้าต้องล็อกอิน Gmail ก่อนนะคะ ผ่าน Play Store เพื่ออัปเดตแอป YouTube หรือ Google Map หรือถ้าลูกค้าต้องการดาวน์โหลดแอปเพิ่มเติมนะคะ สามารถดาวน์โหลดผ่าน Play Store ได้เลย ตัวนี้จะเป็นแอปทีวีออนไลน์ค่ะ FWIP TV นะคะ กดทดลองฟรีได้เลย เลือกช่องดูได้ตามนี้เลยค่ะ ช่องวัน 3579 นะคะ กดเปลี่ยนช่องได้ค่ะ Netflix นะคะ ถ้าเป็นสมาชิกอยู่แล้วสามารถล็อกอินเข้าใช้งานได้เลย ตัวนี้ก็จะขึ้นอยู่กับความเร็วของอินเทอร์เน็ตที่เราแชร์ให้กับจอนะคะ เป็นการแชร์ hotspot มือถือค่ะ เชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi นะคะ และรุ่นนี้ยังรองรับระบบ Apple CarPlay และ Android Auto ค่ะ เราสามารถเชื่อมต่อใช้งานดู Google Map กับฟังเพลงได้เลย นี่นะคะเป็น Google Map ลูกค้าติดตั้งพร้อมกล้องถอยหลังนะคะ เข้าเกียร์ถอยมาภาพก็จะขึ้นให้แบบนี้เลยค่ะ ภาพคมชัดมากเลยนะคะ ความละเอียดภาพเป็น AHD 1080p นะคะ สามารถแบ่งเล่น2หน้าจอได้ค่ะ เพียงแค่กดค้างและลากมานะคะ นี่นะคะกดค้างมาแบบนี้ แล้วเลือกแอปขึ้นมาค่ะ เท่านี้ก็จะเป็นการแบ่งเล่น2หน้าจอนะคะ ปุ่มพวงมาลัยนะคะ สามารถกดใช้งานได้เหมือนเดิมนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียง กดถัดไปอะไรได้หมดเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ ถ้าลูกค้ามีแฟลชไดรฟ์ไฟล์เพลงไฟล์หนังสามารถเปิดเข้ามาฟังตรงนี้ได้ค่ะ ค่ะหากลูกค้าท่านใดสนใจติดตั้งจอ Android กับทางร้านนะคะ สามารถโทรมาสอบถามได้ค่ะ ที่เบอร์ 0924465664 หรือแอดไลน์มาสอบถามได้ค่ะ ที่ @carcamkorea สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ